สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านฮะ ก็ยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้นะครับ เดินทางมาถึงกันแล้วครับที่ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ แต่เรายังขึ้นไปไม่ถึงนะ เรายังอยู่ด้านล่างอยู่จุดแรกครับ เริ่มมาแต่เช้านะ ก็เริ่มมี รถเข้ามาเยอะอยู่นะครับ เมื่อกี้ตอนเราเข้ามาแรกๆยังไม่ค่อยมีรถเลย แต่ตอนนี้รถเข้ามาเต็มเลยนะ นะเป็นจุดแรกที่จุดพักเพื่อที่จะกินอาหารครับจุดนี้ นะครับ แล้วก็น่าจะ ขึ้นไปด้านบนอีกประมาณ หกกิโล ถึงเก้ากิโลนะครับ นะครับรถที่เริ่มเข้ามาครับ รถจอดอยู่ช่วงล่างนะ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นช่วง เป็นที่พักจุดแรกนะครับที่เข้ามานะครับ เสียนะฮะ เสียบัตร เข้ามารับชมอยู่สองคนก็ร้อยสิบบาท อ่า รถสามสิบนะรถสามสิบ คนสี่สิบนะ เข้ามาที่ นะครับโอ้โหนุ่นครับชุดอ่ามอไซค์กำลังเริ่มเข้ามาครับ นะครับชุดมอไซค์ก็เริ่มเข้ามา นะครับโอ้ไม่ได้เชื่อว่าอ่า อยู่ใน ป่าขนาดนี้ยังมีทีมงานมอไซค์เข้ามาเยอะมาก ใจ นะครับเป็นกลุ่มเลยฮะ ถ้ารถอ่าไม่ขึ้นไปก็มีรถบริการอยู่ครับที่ ตรงนี้ครับเขาจะมีรถบริการเพื่อที่จะให้ อ่าไปชมด้านบนนะครับ นะครับนู้นครับไปแล้วครับ รถที่ พาขึ้นไปฮะ โอ้ทีมงานมอไซค์ครับ มาเต็มมาเต็ม จุดทานอาหารจุดแรกครับ รถกำลังเริ่มเข้ามานะตอนนี้ก็สายๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง นะครับขึ้นไปด้านบนต่อฮะเพื่อที่จะไปชมนะครับทุ่งดอกกระเจียวครับผม กำลังเริ่มเข้ามาเต็มเลยนะครับ
ร้านอาหารเขาไม่ได้มีหลายร้านต้องมีร้านเดียว
นี่นี่
อืมมีร้านเดียว
อ๋อแล้วพวก นี่ครับ ทางที่ เราขึ้นไปอีกประมาณ เก้ากิโลนะ จุดแรกคือจุดทานอาหารจุดเมื่อกี้ฮะที่เราถ่ายให้ดูนี่ครับทางขึ้น ก็ประมาณนี้เลยครับเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มาก นะครับ
เตรียมเลี้ยวขวา จากนั้นเลี้ยวเบี่ยงขวา
อืม
อืม <laughs> เปิด จี พี เอส ไป
จี พี เอส เราสุดทางเลยฮะ มีเพื่อนคุยสุดทางเลย นะครับแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นตามมาครับ
เลี้ยวขวา ตรงนี้
เลี้ยวขวา เอา
อืม
ไม่บอกเลี้ยวขวาล่ะ
ใช่ไหม ตรงนั้นอะไรอีก
เออต้องทำไมเขาว่าตรงนั้น
ต้องไปตรงนั้น
เลี้ยวเบี่ยงขวาตรงนี้
ไปตรงนี้ไหม
เลี้ยวซ้าย อันนี้คือทางออกอะไรของเขา
ใช่ไหม
อุทยาน ตรงนี้ด้วยบ่
ไม่รู้อ่ะลองเข้าไปดูสิคืออะไร ตรงนั้นไม่มีรถวิ่งนะน่ะ
เรียกว่ามีคนกลุ่มนั้นเนี่ย ต้องไปตรงนั้นวะ
เอาลองขับเข้าไปนี่
อ๋อโอ้ไม่รู้จะไปทางไหนเลยแต่ว่ามีอ่าทาง นั้นเขา
นี่เธอดูเลนเธอสิ
คุณเบี่ยงออกนอกเส้นทาง คำนวณเส้นทางใหม่แล้ว
นู่นไงเขาทางขึ้นไปนู่น อันนี้ทางออก
อีกประมาณสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย จากนั้นเตรียมเลี้ยวซ้าย
นู่น เราวิ่งผิดเส้นทางนี่เขาทางเขามานี่ ทางเขาขึ้น โอ้ มีจุดลุยน้ำด้วยครับเนี่ย อ๋อตรงนี้แหละที่เราเห็นคลิปอ่ะ นี่ครับมี เจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่ครับ
อืมอ๋อมันเป็น
นี่ฮะเจ้าหน้าที่บอกสุดทางเลยนี่ไง น้ำตก
อืมมันเป็นลานหินเลยตรงนี้
นี่ถ้าใครคือถ้ารถต่ำขึ้นมาไม่ได้ไงเนี่ย
อืม โอ้ อืม มันเป็น แผ่นดินตกปลา
ดูผีเสื้อไทรทอง นี่ไงป้ายเขา
มันไปดูผีเสื้อสมุทรเหรอ
<laughs>
กลับจากดูผีเสื้อสมุทรแล้วมาดูผี มาดูผีเสื้อสายทองไปสิ่งนี้
นี่ครับถ้าใครรถอ่าต่ำก็ อาจจะ เข้าไม่ได้เนาะ เนี่ย จุดลุยน้ำครับเมื่อกี้มีมีฝายครับพี่น้องนี่ครับ จุดนี้น่าจะคนเข้ามาชมเยอะนะเขาจะมี อ่าทางด้าน อ่า อนุรักษ์มายืนโบกยืนบอกนะครับ นะครับเดินทางไปอีกเรื่อยๆครับนะยังไม่ถึงจุดที่ นี่พาหำหดอยู่นี่ ทางก็ประมาณนี้ครับวอกวอกแวกแวกเหมือนกันฮะ กลุ่มมอไซค์ต้องพักรถ
อืม
อุ้ย อ่ามี อ่าคนเดินด้วยแล้วทำไม
นักท่องเที่ยวเดินเอา
เขาเดินเอาทำไมยังเขาเดินเอาเนี่ย
อืมก็อยากเดินไง
โอ้ แสดงว่า
ตรงนี้ก็เดินเที่ยว
เออ ว้าดู
อืม
โอ้โห ยังรุ่นรุ่นอยู่นะเหมือนเหมือนทรงจะเหมือนอ่า เกาหลีอะไรญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวอ๋อใกล้ถึงน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละนะครับน่าจะเดินไม่ไกล นี่ครับ
ลานกลางเต็นท์ผาหำหก
รถเข้าออกเข้าออกนะ โอ้พี่น้อง ไปไหม
มาเจอหมอก
โอ้โห มันเป็นหมอกครับพี่น้องมันเป็นหมอกสวยมาก โอ้โห
อืม ขับรถมาเจอหมอก
อือ
มืดตรึบเลยมืดตรึบเลย
เมื่อกี้น่าจะฝนดินหน่อยหนึ่งนะ
ระหว่างเดินทาง อืม
โอ้ยมืดตึ๊บครับสวยงามมากเลยฮะพี่น้องครับ
ไม่มีฝน
โอ้โห มองไม่เห็นทางนะ อุ้ยบรรยากาศครับพี่น้อง นะฮะ
กลับมาเจอหมอกค่ะ ข้างทาง
ไม่แพ้เขาใหญ่ครับ โอ้โห จุดนี้นี่เป็น แหมมันไม่มีที่จะจอดรถนะ จะถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็นเอ่ออะไรที่มัน หาดูได้ยากนะพี่น้อง นี่ฮะ ต้องระวังนิดนึงครับ รถสวนขึ้นลงครับผม ทะเลหมอกทะเลหมอกพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายก่อนครับ สวัสดีครับ